หลายคนที่กำลังล้มเหลวไม่รู้จะเอายังไงดี ยังเงงงงะอยู่ ทั้งหมดไม่ใช่เพราะคุณขาดความสามารถ แต่เป็นเพราะปัจจัยเหล่านี้ที่เป็นอุปสรรคต่อคุณ เราจะไขความลับนี้ให้คุณได้รู้กับ หก ปัจจัยที่กำลังขัดขวางคุณอยู่เบื้องหลัง ถ้าคุณกำลังทำอยู่และยังคงจะทำต่อไป ถ้าอยากสำเร็จให้เลิกซะก่อนจะสายเกินไป
หนึ่ง มัวแต่ไถมือถือหรือจ้องอยู่หน้าคอม เพื่อเพลิดเพลินกับโซเชียล การเพลิดเพลินในโซเชียลมีเดีย นอกจากจะทำให้เสียเวลาที่มีคุณค่าไป แล้วยังทำให้ไม่มีสมาธิในการคิดหาหนทางในการไปสู่ความสำเร็จได้ สอง ขาดเป้าหมายที่ชัดเจน หากคุณไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน คุณก็ไม่สามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างถูกต้อง การมีเป้าหมายที่คลุมเครือหรือไม่ชัดเจน จะทำให้คุณขาดทิศทาง แรงจูงใจ และเกณฑ์ในการวัดความก้าวหน้า ลองนึกภาพคุณกำลังจะสร้างบ้าน แต่ไม่มีพิมพ์เขียว คุณจะเริ่มจากตรงไหน สาม ความกลัวล้มเหลว ความกลัวนี้เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้หลายคนไม่กล้าเริ่มต้น หรือลองสิ่งใหม่ๆ มันทำให้คุณเล่นแบบปลอดภัยจนเกินไป ไม่กล้าเสี่ยง และพลาดโอกาสในการเรียนรู้ และเติบโตจากความผิดพลาด จำไว้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ สี่ ผัดวันประกันพรุ่ง การเลื่อนงานออกไปเรื่อยๆ เป็นนิสัยที่ทำลายความก้าวหน้าได้ง่ายที่สุด คุณอาจมีความคิดดีๆ แผนการที่ยอดเยี่ยม แต่หากคุณไม่ลงมือทำในวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มีอยู่จริงสำหรับโอกาสนั้นๆ การผัดวันประกันพรุ่ง มักเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือคิดว่ามีเวลาเหลือเฟือ ห้า ขาดความพากเพียร หรือยอมแพ้ง่าย บันไดสู่ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย หากคุณยอมแพ้ตั้งแต่เจอกับความยากลำบากเล็กน้อย คุณจะไม่มีวันไปถึงจุดหมาย ความสำเร็จต้องใช้ความอดทน ความพากเพียร และความสามารถในการลุกขึ้นยืนใหม่หลังจากล้มลง หก การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การจมอยู่กับการเปรียบเทียบตัวเองกับความสำเร็จของคนอื่น เป็นกับดักที่ทำให้คุณหมดกำลังใจได้ง่าย ความสำเร็จของแต่ละคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน การมุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเอง และเป้าหมายของคุณเอง จะดีกว่าการมองไปที่ความสำเร็จของคนอื่น
ถ้าคุณหลีกเลี่ยงปัจจัยเหล่านี้ไปได้ คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นในทุกย่างก้าว การเดินทางสู่ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อเอาชนะอุปสรรค เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ อย่าท้อแท้หากคุณเคยล้มเหลว จงเรียนรู้จากประสบการณ์ มองโลกในแง่ดี และเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง คุณจะพบกับความสำเร็จได้อย่างแน่นอน
พอดแคสต์ Saytayaw ขยับสมองมองไปข้างหน้า กับแรงบันดาลใจดีๆ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะนำสิ่งดีๆ มอบให้คุณเป็นประจำ ขอบคุณครับ